ก็เป็นการเสียเวลานะครับ
น้องมิ้นนะคะ น้องมิ้นลลิตานะคะ
จ้ะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันสุขุสุขคนเอาวันเชียร์น้ำกันเอาเริ่มต้นที่พระเอกหนุ่ม เสียงสุออนออนคุณสลินข้าพี่น้องเลยมันม้วนส่งท้ายพี่น้องค่ะ
หล่อมาตาจริงๆพี่ออส
โอ้ยนอนนอนมาถึงวันน้องวันน้องกินดอกวันไทยถึงวันน้องกินดอกวันไทยตั้งแต่พอได้ได้ซ้อมหน้าตะมองกับพี่น้องดูหน้าก็ถือไปลำดังถึงมือของคนคุยอายทั้งตัวไอ้ก็ยังต้องสบายทั้งตัวไอ้ก็ยังต้องสบายเป็นรถต้องเดินเขานั่นยังมา
ดูคิวงานได้เลยนะคะ ลูกเอามาได้เบิ่งคิวงานด้วยกัน เมื่อนี้ก็เล่นอยู่บ้านดุงอุดร
ยังเอากันยังเป็นประเพณีไทยมุกระมองเจ้าบ้านยังแข่งประเพณีจะซื้อคนก็จริง มาบ้าน
อยากเห็นใคร
แม่
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ติดตามตั้งแต่บาวแฮวเป็น
กดดินทุกอย่างให้เปิดหน้าต่างลองดูแสงไฟ
เข้าเตียงวิหก
ตอนค่ำผู้คนลามลายจะเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าตา
ศิลปินกำลังทยอยขึ้นมานะคะ
เธอ สีครีมชุดที่บาน้องสั่งจะเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าในตา
แชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะ
ให้คำบอกทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัว กา ไว้วันทำมาทั้งน้อยนะตาไว้วันทำมาทั้งน้อยนะตาขอจิตแม่หักไปดาวอีกเดียวไว้จะเจ้ารักจะตอบละมาบุญมาเอาไปได้บุญเข้าไปย่อยในตะกำบุญเข้าไปย่อยในตะกำขอ
นางเอกพาวแม่ของน้องมิ้นท์ลลิตานะคะ
แรงเศร้าให้ดาผัว กับโบ ยังตัดไม่ ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากผัวมาวันนั้นจะยกตัวพี่ให้ครอบครองสังเวย เกิดเลยแต่งานนี้จากมันเป็นเพราะ
พระเอกเขตโอเคได้เลยค่ะ
ได้ตั้งแต่ละเมื่อละเมื่อนอนฝันอีก2-3 วันให้เจ้าพาผัว ป่ามานั้นวันไหนก็สร้างป่ามานั้นวันไหนก็สร้างเล่นหางก็ย้อนหนังใส่เมาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงมันว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไม่ป่าบอกว่าวันไหนเห็นอีกก็จะคอยดอก
จะเห็นน้องอาย น้องอายนะจะไปใส่สแกนยาวอยู่ค่ะน้องหนาว
มีสิขอ
แล้วก็ขึ้นมาแล้วค่ะ
มีนักน้องมีนักน้อง
ลุงออสนี่ค่ะพี่ออส
ขอบคุณและว่าน้ำใจด้วยนาเวทีของคุณพี่แบงนะครับส่งมาก็คุณต่อ
ศิลปินกำลังทยอยมานะคะ
เอา ที่ เป็นลำ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องไม่โยไม่ปูจนทอดตลอดเวลาที่สุดท้ายมีความสุขหลายนะพี่น้องเด้อ
นางเอกส้มโอส้มโอยูวีค่ะส้มโอ
บ่าวเดินสาวผู้หาย เบาน้ำอายอายบ่มอง ผู้ค่อยค วารีจังเอิญพี่น้องฟ้าบ่มองน้องแต่เสีย
เดี๋ยวให้น้องขึ้นมาก่อนให้หนูถ่ายให้ดูนะคะ
อยากเป็นบ้าเขาเอง
พระเอกโอ๊ตกำลังไปเปลี่ยนชุดค่ะ เมื่อกี้เพิ่นแสดงเป็นภาพเพิ่นกำลังไปใส่ชุดเพชรขึ้นมาเตยแล้วค่ะ
บ่แก่ โอ้ยเป็นแก่บ่มีงานทำตาอย่างพออยู่บ่เป็นแม่บ่มีงานทำตาอย่างพออยู่บ่ใจ
แชร์ให้แล้วจานฟิล์มขอบคุณนะคะ
สู่เจ็บตังเจ็บตนเจ็บหนักหล่นงามลงตรงไหนเจ็บมาได้ที่ต้นเนื้ออายก็มีไว้ที่คำเดินให้หนีบ่ลงตา
อยากเห็นผู้ใดคอมเมนต์มาได้เลยด้วยค่ะ
เกิดมาจังตอนเอา น้ำตาย่อยอายบ่สอ โอ้คนเกินอย่างน้องไอ้บ่เอาตามใจขออะไรจึงเกลียด สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงหนอเรา แรก ตั้งมันไปเอาใจเขาแท้ แหวนมองหน่อยก็ยังเอาขึ้นไปเขาใส่แหวนมองน้อยก็ยังเอาขึ้นไปเขาใส่เดี๋ยวแต่ใส่ยังต้องไปรวยมองเจ็บใส่แหวนหากว่าแม่นฮักกันก็ได้เลิกคนในโลกนั้นมันที่อายมันมีความหมายก็ทางออก ว่านางน้อย ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ
ส่งต่อครับคุณในกลุ่มไทยนี่ กับนางเอกสาวนี่คือหนูแม่ของสื่อนั้น
มวนจะถอดสอดแจงดีนะพี่น้องเนาะ สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาถึงจิตหัวใจสาวนาคนหนึ่งฝากไปถึงคนรักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอนหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไปบอกแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสายดังน้อสายลมดี กระแสลมพัดมาดีหรือดีคนคอยไปมา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มารักสัญญา ใจ โทรหาอายแต่บ่ว่างจากเรือโทรหาอายแต่บ่ว่างจากเรือบ่เรือให้จะได้แต่ตื่นแต่คนหัวเราโทรแต่บ่
นางเอกพามาแจกมีหงหรอปะจ้า
เรือที่ขอไปเมื่อไปอยู่กับน้อง
อ๋อก็คือว่า
ไปบ้าง
มีโอ๊ย
เมื่อบาดเธอต้องตื่นขับคอ
มีคณะเสียงมีหงกับอลังการโชว์มาแสดงน้ำกันค่ะ
สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี หยอกกันดูสีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรถ้าใดก็บ่ตีเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดพูดไว้มีคนเขาบอกว่ามือถือเราทลายใจบ่ไปรับสายก็ว่าให้โทร
ขอดูพระเอกฟิล์ม
ยุทธทางคือสัญญาไอเปลี่ยนยุทธทางคือสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมาคงเกิดมากับแม่น้องเปลี่ยน
ฟิล์มไหนคะ
สายลมลางเมื่อออกพรรษา
ฟิล์มอลังการโชว์หรือเสียงวิหกอันนี้เสียงวิหก อลังการโชว์น้องประทันได้มาค่ะ
ผู้คอยอยู่นะ ให้ลืม สาวคงมาหา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จะน้องมีน้ำตา สัญญาเขาคงลงสัญญาเขาคงลงฟังเสียงลมตึงตึงภาษาอยากให้ไอ้มายืนยันไกลๆจากเมื่อใดว่านอต้องจะรอเพื่อพอดาจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากไอ้ยาบ้าให้ลงก็ได้สาวคนไหลใจอย่าลอยมา
ขอบคุณค่ะที่ตอบ
สาวคนไหลใจ อย่า ให้มา ขอบคุณรางวัลจากสาวสวยด้วยนะ
มาแล้วนะคะมาแล้ว
ส่งต่อความสุขในช่วงท้ายนี้ กับสองเพลงหนุ่มแม็กซ์สุริยามาพร้อมกับเบนซ์ ศุกลวัฒน์
ทำแล้วนกกาบินกลับหลัง พี่ยังเก่าข้าวอยู่นาคนเฮอเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งข้าผู้เดียว
ได้เลยค่ะ
หน้าเดียวก็ยังไม่เอวบาง
ลูกเอ๋ยแล้วไม่จะมา
พระเอกทอมมี่ยังไม่ขึ้นมาเลยค่ะ
น้องนางตั้งตาจ้องตาตะวันรับลงป่ายางพี่เห็นคำวันวัน เดียว
เลี้ยวหาน้องแต่ต่างเรียกมองชอบเจ้าชอบตาเกียงอาณาทางเจ้าเจียงเจ้าดังคนเย็นอยู่ตอนในห้องจำป่าเงาลาจิตมาจนเจอเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่กับมานั่งนั่งโหตาสังขันคอย
คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นผู้ทุกวันแต่ไหนที่ลืมคำมั่นจากกันเหมือน
ไปอยู่นะคะนันแพรก็ไปเหมือนเดิมค่ะ
เป็นคนสาวมานอนเจ้าหน้าแฟนเก่าก็อยู่หรือว่ามีมือสู่หรือของมองหาทาง ขึ้นหอดแม่ดอกกระทินที่เคยดมกิน บนไอของ นาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสงเธอดีคิดถึงเที่ยวบาง เกี่ยวข้าว
ดูน้องหายใจได้เลยค่ะแป๊บนึงนะคะ
มาเขียวจนกอบแดง
ที่ตองตรง น้ำจิตใจผมเหมือนดังบนลอย คงเยียวยาไม่นาน ทรมานเมื่อรักไม่ลอย